มาทีไรน้องเสียขวัญทุกที
เออ เริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งมันไม่ได้ว่ะทำไมตอนนี้ไม่หลุดแต่ไม่รอด <laughs> ใบเตยไม่หลุดแต่ไม่รอดครับผมงงมาก
ก็มันอันนั้นน่ะมันย้ายห้องอ่ะ
เออไม่โคตรเจ๋งเลย ตอนแรกเราก็เขวไปแม่เนาะ
ครูซีฟิกมาแล้วอ่ะ
มันเปิด
ก็เอะใจตรงมันล่ามันเห็นใบเตยบอกว่าเฮ้ยมันมาไวมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันวิ่งแบบซอยขาเลยแต่สักพักหนึ่งก็เดินช้าก็
ก็เลยเออ เออแต่เหมือนมันจะเดินช้าก็เลยบอกเอ้ยนิสัยเหมือนเลยวันนั้น
อืมดีนะเปิดอ่านนะดีมาก ทำดี
ครูซีฟิกแล้วก็เป่าเทียน
Parabolic เหรอ detect พาราโนอะไรเนี่ย
พาราโบลิกอะไร
Parabolic เราเอามาปะเนี่ย
อืม
Parabolic อะ
มีดิ
มาสิ เร
แต่ว่า
โอเค
า นี่ไง
อ๋อเออไม่เห็นโอ้ยตาถั่วเกิน ที่เดิมเลยลงรถ
มายังอะ
ป่ะเบียร์เปิดเอาผมเอาผิดผมต้องหยิบ EMF spirit box
โอ้อยากพูดตั้งแต่ต้นเกมเลยไงโอ้
พยัง
เปิดประตูแล้ว
เขาเข้ากันหมดแล้วค่ะ
เราก็หมดแล้วก็
หาของเล่นก่อน โอ้อุณหภูมิต่ำอยู่แล้วเลยบ้านนี้ หายากหน่อยนะ
เฮ้ยถึงประตู
เปล่าเปล่าไอ้นี่ผมมาเปิดดู เรียกว่าไงวะ ประตูห้อง ลงรถอ่ะ
เฮ้ยอุณหภูมิต่ำ ต้องหาที่ต่ำมากๆนะถ้างั้นอะ แรกๆน่าจะยังอะอดทนไปก่อน หาของเล่นหาไอ้นี่หน่อยดิ
เนี่ยมันชอบอยู่ห้องเนี่ย
ของเล่นกระดูกยังไม่เจอ
มีใครจะไปดูใต้ดินไหม
ไปดิไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้
แล้วกล้องก่อน
เอ๊ะนี่ไงกล่องดนตรีนี่ไงเพื่อน
ไหนวะอยู่ไหน
นี่ไงก็ตรงที่ผมยืนเนี่ย
โอ้ ได้เลยได้ผีแล้ว
กล่องดนตรีนี่คือเรียกผีใช่ไหม
อือฮึ
ใช่เรียกผีมาหา
เรามี quest ไหมเอ้ยควันออกตรงไหนเนี่ย
ข้างบนแหละเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมานี่ตรงนี้
ไหนวะห้องซ้ายห้องขวาห้องไหน
ตรงหน้าประตูตรงหน้าประตู ตรงนี้เลย
นะหน้าประตูข้างล่างเหรอ
หน้าประตูทางลงเนี่ยโซนนี้เลยเนี่ย
ทางลงเดี๋ยววะเนี่ยเหรอ
โซนลูกบอลเนี่ย
อืม
อ๋อ ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะขอวัดตรงนี้ใช่ดิควันออก
คุณได้จากอะไร
ควันออกควันออก
อ๋อควันออกด้วย
ควันออกแล้วก็อุณหภูมิสิโอ้โหฉันไม่นั่งเทียนหรอกเนี่ยทั้งทางเดินทั้งยวงเลยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าพอดีเราเดินไปครึ่งข้างบนแล้วอีเวฟมันก็ดังนะแต่ดังบนหัวกระบาลไอ้ตรงเนี้ยก็เลย
<laughs> อ๋อ ควันออกด้วยควันเนี่ยควันออกไหม สวยชัวร์ละชัวร์
ใช่ อุ้ย
EMF ดัง
เออ
น้องช่วยโอ้โหตั้งกล้องให้มันยาวไกลกว่านี้นะ
แต่มันอยู่ ตรงนี้ว่ะ เฮ้ยเห็นบอทเห็น dot projector ผีไถพื้นไปตรงเนี้ย
ก็แสดงว่า
อุ้ย ไถพื้นเลยเหรอ
ผีคานเหรอ
เออใช่ผีดักหน้าประตูอะเพื่อน
เชี่ย
เฮ้ยแล้วมันก็มาถึงในห้องนี้ด้วยว่ะเนี่ย
เอาเกลือไป test แล้วล่ะ
เนี่ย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 ตรงนี้เลย
เกิดเหตุยังอ่ะ
เกลือเอาไปแล้วอ่ะแต่ยังไม่ได้โรย
เมื่อกี้ ฮะ
เ
เนี่ยเกลือ
ผี เนี่ยเมื่อกี้ผีว่ายผ่านตรงเนี้ยไปห้องเนี้ย
ราเพื่อน เฮ้ยเนี่ยมันปลาอะไรอยู่ตรงห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้อุณหภูมิสูง เนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
แล้วว่ามันเป็นผีทางเดินเนี่ย
เอาเกลือมาอีกอัน
แสดงว่าวิธีทางรอดของเราก็คือขึ้นชั้นสองออลลี่ว่ะ ซึ่งกูจะมีปัญหากับตู้อีกไหมเนี่ยเยอะ
ใครมันแย่ง ออกไปจากมือฉันวะเนี่ย
เอา crucifix อีกอันนะ
งานโคตรหยาบบอกเลย โอ้โห
กูกลัวแล้ววะเริ่มกลัวแล้วเริ่มหลอนแล้ว
มีตู้คือห้องสุดท้ายอ่ะ
เชี่ยไฟกระพริบ
ที่
พี่บอก
ว่า
ออกก่อน
<laughs> เอาเป็นดีอยู่ข้างใน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาหาที่ซ่อนพอดี กับห้องแรกเลี้ยว
มี ghost orb
อ๋อมี ghost orb
ขวา
มี ghost orb
แล้วก็ dot เราเห็น dot
ถ้า dot ghost orb
อ๋อพี่แอร์มา
Banshee โหหลายตัวเลย
งั้นก็ต้องพิสูจน์ไอ้นี่ป่ะให้มีรอยแตะ ถ้าเป็นบัญชี
ไป เรามี quest อะไรบ้างเนี่ยอยากได้ของป้องกันตัว parabolic
เอา crucifix ไปวางเนี่ย parabolic มาแล้ว
ไป parabolic ไปด้วย
เอ้าตอนเหยียบไม่ได้ดู เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินแล้ว parabolic มัน
มันเป็นเสีย
เหรอ
งกิ๊กกิ๊กอะ
อัเซส แสบแสบ
กูทิ้งเลยไม่อยากฟัง
อ่ะ parabolic ผ่านแล้วเหลือ crucifix กับ blow the light
อ้าวสบายเลย Blow the Light
อืม
ใครถือไฟแช็กไปยังอ่ะ
ผมถือไปแล้ว
หาที่ซ่อน
เอาเกลือใหม่นะ
ก็เนี่ยถ้าคุณไม่ไปห้องสุดท้ายของชั้นนี้คุณก็เลี้ยวขวา มีตู้อยู่แต่มันจะเดินยากอะนะ
โห ข้างบนแม่งโหดเกิน โอ้ไปห้องสุดท้ายปลอดภัย
ไม่ เปิดตู้ไปแล้วห้องสุดท้ายอะ
ใครมาโยน
ไม่มีไม่มีไม่มีรอยตีน
มีรอยตีนเหรอ
รอยเท้าเหรอจริงเหรอ
มันต้องลอง spirit box แล้วเพื่อน
ถ้าไม่มีเหรอ ก็บัญชีนี้ตัดไปเลยนะ มีไฟด้วย The Light ระวังเป็นพวกอุ้ย
อะไรหรอ
มันเริ่มแกล้งกลั่นแกล้ง
เพื่อนไปรอข้างบนไหม เดี๋ยวผมจะ spirit box ไง เจอกันเมื่อชาติต้องการเพื่อน
เฮ้ย
Hi are you here? Give me a sign.
ควันขึ้น มาถึงบันได
Show me something. What do you want? Talk to me.
โอ้ยห้องนี้ซ่อนได้อ๋อ
มันไม่ blow the light ว่ะ Hi are you here?
เราอยากไปดูอุณหภูมิ
Give me a sign.
อืมไปเอาไฟฉายกัน
เฮ้ย เมื่อกี้ผมรู้สึกมันกระตุกไง
เพื่อน freezing
อ๋อ
ผม
เพื่อน freezing
ซิ่งจบไปเปิดไฟดิ ไปครบแล้ว
ยูเรีย freezing ค่ะ
ยูเล ยูเลยูเล
วางกล้องแบบว่าเวอร์มากแค่ทางเดินวาง3ตัวโอ้โห
ก็มัน ก็กลัวมันยาวไง
<laughs>
Yurei has been known to have stronger effect on people's sanity ก็อ๋อช่วยทำมันจะทำให้ sanity เราลดอย่างรวดเร็ว Smudge the Yurei place of death will trap temporarily deduct how much is wonder ก็คือแต่จุดอ่อนมันก็คือถ้าเราจุด smudge stick ก็จะทำให้มันเลิกอาละวาดลงชั่วคราว
โอ
ในบริเวณพื้นที่นั้นๆน่ะ
้
แต่ประเด็นคือตอนนี้ crucifix
Ghost Orb หายไปวะ เอ๊ะ เอ้ยเจอยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอ้ยโอ้คานเชีย้ว
โอ
มี DOTS ของแท้ Ghost Orb อยู่ประมาณ ออกมาจากห้องครัวอะ ตอนนี้เพนดี้เหลือ37นะ sanity ลงเยอะ ซด
ใช่ทำไงดีอะ
ซด
แต่ถ้าเรา
ซดแล้วไปทำ crucifix กันหรือว่าเอาไปติดมือไปเราเอา smudge stick
คุณเอา smudge stick ไปผมเอายาไปแล้ว
โอเค
กูทิ้งอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะถือเดินถือ crucifix อันหนึ่ง
ไหน crucifix มาน้อง
อยู่ข้างในสองอันเลย
เกมที่น้องชอบนะชอบหนา
อยู่ข้างในสองอันเลย
ไปไหม หรือว่า ถ้าเล่นของเล่นก็ไม่ช่วยใช่ปะ
ถ้าไม่ช่วย
เฮ้ย เอ้า มัน blow candle ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
โบแล้ว โบแล้วเหลือแค่ quest แรก
เราไปเดินลึกไม่ได้อะดิเพราะว่า เดี๋ยว
โอ้ยเฉีย
จะโดนผีกัน
เฉียเฮ้ย
ทำไมดีให้แม่งหลอก
โยนไปไหมล่ะ เล่นของเล่นมันจะช่วย ให้มัน
มันหลอกเลยนี่มันไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบหลอกเราแบบ
เนาะ
crucifix ไม่อะ
crucifix ฮะ
มัน
เออ
ปิดประตูห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายมันอันนี้มันปิดหรอปิดจริง
น้อง ปิดเลยปิดเลย
ห้องสุดท้ายเร็ว
กูปิดเลยปิดเลยปิดเลยเราโลภกว่าน้อง
โอเค
แต่ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
ไม่ปิดประตูเล่นปะ
เออ ประตูไม่ได้ดังปึ้งปะ
ไฟดับอ่ะนะแต่
เออ
ได้ยินเสียงตีนอยู่นะ
ผมไม่
ไม่
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยผมได้ยินนะ
ฟังเสียงมันไม่เตยเดินเหรอ
เสียงพี่เดิน
ได้ยินเสียงปะ
ไม่อะ เปิดประตูดูไหมดีไหมน้อง
ไปไป
ไม่มีแล้วปะกินยาแล้ว
เฉย
โอ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่พี่นะ
ฮะ
เปิด
โอ้ยพี่
อะไรหรอ
ประตูเปิด เพื่อนลงมา
อ๋อคือซิฟิกไม่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
มายัง
ไม่แล้วไม่แล้ว
<laughs> ปิดประตูใส่หน้าแม่ง
อู้
มันโยนสมุดด้วย
เออฉันไม่เขียน
โอ้ คุณดู sanity คุณสี่
ฮะรถเหรอ
4% ของคุณอะ
อุ้ย บ้าโอ้มันลดเร็วเกินเร็วจัด ตอนผมเข้าไปยัง40กว่าอยู่เลย
เราอะตอบ
จบแล้วว่ะตึงว่ะแก้แค้นว่ะ
อยู่ในโอ้
ตึง
กากากว่า
แต่รูปดูรูปสิ รูปน้อง
ลงไม่ได้ถ่ายเลย
รูปแบบ
ถ่ายได้รูปเดียวถ่ายเกลือ
ยากจนข้นแค้น
เอาไม่เอาอะไรเลยก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ดีกว่าตาที่แล้ว
ไอ้นี่ก็ไม่เจอกระดูกก็ไม่เจอไม่ได้ขึ้นไปหาเลย
เออไม่ได้ลงไปดูด้วยใต้ดินอะ
<laughs> หล่อนเนาะเพิ่งตายใต้ดินมานี่
เนี่ยฮันเนี่ย
ตึงว่ะ
เลิกกันนะปิดแล้วนะ
ไป
อืมปิดเลยปิดเลย
มั่นใจมากๆเลย นี่
มีด่านไหนที่น้องชอบอีก
ชื่อมาเรีย ผีมาเรียนะคะบ๊ายบาย
ว้า รวยแล้วรวยแล้ว
นะ
เอาอะ
เอาวะ
ตกใจหมด
ด่านที่น้องชอบอีกด่านไหนดี
<laughs> ด่านไหนด่านมืดๆอ๋อนี่ไม่ได้โบนอ่ะ
ตอนแรกผมลืม